โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ตำบลฆอเลาะ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ตำบลติดชายแดน สังคมพหุวัฒนธรรม กิจกรรมเกษตรหลากหลาย ผลิตภัณฑ์โดดเด่น มุ่งเน้นความสุขปวงประชา โดยการนำของนายประยุทธ์ทองพุ่ม นายอำเภอแว้ง ได้มอบหมายให้นางพิมพาพรสีน้ำเงิน ปลัดอำเภอประจำตำบลฆอเลาะ และนายมะซูเดง อูมา กำนันตำบลฆอเลาะ ให้ดำเนินโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน ร่วมกับ เจ็ด ภาคีเครือข่าย ทั้งระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ มีการชี้แจงโครงการและแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ โดยมีกระบวนการทำงานของคณะทำงานตำบลฆอเลาะดังนี้ หนึ่ง Knowledge Management การบริหารจัดการ สอง Organizing การจัดการองค์ความรู้อย่างเป็นระบบด้วยศาสตร์พระราชา สาม Learning Technology เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ สี่ Organization Transformation การกำหนดทิศทางของการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ห้า Happy Healthy การมีความสุขและมีสุขภาพดี ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ และนำไปสู่ความสำเร็จ นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้เกณฑ์หมู่บ้านยั่งยืน ห้า มิติ ตามหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส และเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืน เจ็ด ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านที่อยู่อาศัย โดยการซ่อมแซมบ้านแก่ผู้ยากไร้ และได้รับความช่วยเหลือจาก เจ็ด ภาคีเครือข่าย ทำให้ประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวร สอง ด้านความมั่นคงทางอาหารและรายได้ มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อรองรับผลผลิตที่มีราคาตกต่ำ อีกทั้งยังมีโครงการโคกหนองนาโมเดล เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้การทำผ้าปาเต๊ะ เพื่อรองรับการว่างงานของประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว สามสิบ ชนิดรั้วกินได้ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักแบ่งปัน ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ตำบลฆอเลาะมีการบริหารจัดการน้ำ โดยมีบ่อน้ำหมู่บ้าน และบ่อบาดาล ทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี สาม ด้านความสะอาด ตำบลคอเลาะมีการบริหารจัดการขยะ มีจุดแยกขยะตามโซนต่างๆ มีการรณรงค์ให้ทุกครัวเรือนจัดทำถังขยะเปียกเพื่อลดโลกร้อน และมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สองข้างทางเป็นประจำ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตำบลคอเลาะมีการจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อให้ประชาชนรู้จักการแยกขยะและนำขยะกลับมาใช้ใหม่ สี่ ด้านความสามัคคี ตำบลคอเลาะอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรม มีการทำกิจกรรมร่วมกัน มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการแบ่งปันน้ำใจ ดูแลพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทำให้ตำบลคอเลาะมีความสงบสุขนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ห้า ด้านความร่วมมือ มีการบริหารจัดการชุมชน โดยหลักประชาธิปไตย และนำหลักคุณธรรม ห้า ประการมาประยุกต์ใช้ จึงก่อให้เกิดเป็นกลุ่มต่างๆในชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และสถาบันการเงินต่างๆ กลุ่มต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้มาจากความร่วมมือของคนในชุมชน หก ด้านการปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตำบลคอเลาะมีการจัดกิจกรรมละหมาดวันศุกร์ กิจกรรมเมาลิด กิจกรรมกวนอาซูรอ ประเพณีงานบุญเดือนสิบ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีวันลอยกระทง ตลอดจนการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญของชาติ การจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจในวันสำคัญของชาติ เจ็ด ด้านความมั่นคงปลอดภัย ตำบลคอเลาะมีการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดในชุมชน เพื่อสอดส่องดูแลบุคคล และยานพาหนะที่เข้าออกภายในหมู่บ้าน การสำรวจท่อลอดคอสะพาน มีการลาดตระเวนร่วมกับปชด.ตามท่าเรือธรรมชาติ เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าประเทศ ผลลัพธ์ที่ได้รับจากกระบวนการทำงานของตำบลคอเลาะทำให้เกิดผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง มีกลุ่มอาชีพโอท็อปจำนวนหนึ่งกลุ่ม สอง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวนสองกลุ่ม สาม มีกลุ่มออมทรัพย์จำนวนสองกลุ่ม กิจกรรมวิสาหกิจชุมชนผ้าปาเต๊ะซาฮารา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการอนุรักษ์ผ้าถิ่นผ้าไทย ตลอดจงส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้เสริมจากงานประจำเฉลี่ย สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อเดือน มีการจำหน่ายสินค้าทั้งระบบออนไลน์ในประเทศและต่างประเทศ เช่น ประเทศพม่า โดยมีออเดอร์ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ชิ้นต่อเดือนเป็นอย่างต่ำ ทำให้กลุ่มมีความมั่นคงยั่งยืน ตำบลคอเลาะมีการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ถือเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับคนในชุมชน ในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด และรณรงค์ให้คนในชุมชนดำเนินชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และยังเพิ่มรายได้โดยการจำหน่ายผลผลิตที่เหลือจากการอุปโภคเฉลี่ยครัวเรือนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท อีกทั้งยังมีการดำเนินกิจกรรมวิสาหกิจชุมชน กลุ่มโคบานใต้ มีจำนวนสมาชิกด้วยกันทั้งหมด สิบ คน มีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท และจัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านปศุสัตว์ โดยการเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์และจำหน่าย ทำให้กลุ่มสมาชิกมีรายได้จากการขายเฉลี่ย ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อปี อีกทั้งยังสามารถนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนได้อีกด้วย ตำบลฆอเลาะมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านผ่านศึก มีเงินทุนหมุนเวียนกว่า แปดล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท และมีสมาชิกกว่า สี่ร้อย คน แยกเป็นสมาชิกภายในหมู่บ้าน สามร้อย คน และภายนอกหมู่บ้าน หนึ่งร้อย คน ทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีเงินทุนกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อใช้เป็นทุนในการประกอบอาชีพ ตลอดจนยังมีเงินออมเพื่อใช้ในอนาคตอีกด้วย ตำบลฆอเลาะ ภายใต้การนำของนายมะซูเดงอูมา กำนันตำบลฆอเลาะ ยังคงน้อมนำศาสตร์พระราชา ร่วมกับกระบวนการทำงานของตำบลฆอเลาะ เพื่อสร้างความสุขให้กับปวงประชา และยังคงยึดมั่นที่จะพัฒนาพื้นที่ต่อไป